นี่คือคลิปวิดีโอที่หาดูได้ยากมากๆครับ เพราะนี่คือกิจวัตรยามเช้าของสุดยอดนักเตะในตำนานอย่าง Diego Maradona ก่อนเริ่มศึกฟุตบอลโลก เริ่มที่ตอนตื่นนอนครับ6โมง50นะครับผมตื่นเช้าเหมือนกันนะเนี่ย ช่วง7โมงครับก็จะเช็คหนังสือพิมพ์นิดนึงนะครับผมเขาบอกว่าคลิปวิดีโอนี้อยู่ในปี 1994 นะโอ้โหนานมากๆนะครับเพื่อนๆ โอ้หาดูยากมากนะ ดูครับแล้วก็โกนหนวดมันตรงนี้เลยครับผมที่โล่งแจ้งแบบนี้เลยนะ ดูครับโกนมันตรงนี้เลยครับ โอ้แล้วมีการล้างหน้าล้างตาตรงนี้เลยครับผมโอ้โหทำให้ร่างกายกระปรี้กระเปร่านะครับผม9โมงเริ่มซ้อมนะครับ ตอนนั้นก็ยังดูฟิตอยู่นะครับผมดูลีลาครับดูลีลาครับแล้วดูลีลาครับโอ้โหแล้วก็กลับมาวิ่งครับวิ่งลู่ต่อนะ โอ้โหจริงครับ แล้วกลับมาวิ่งอีกทีครับผมโอ้โหดูครับดูครับโอ้โห11โมงครับดูครับห้อยหัวลงมาแบบนี้เลยอย่างตึง นี่ครับแล้วก็มีการเดาะบอลแบบชิวๆเบาๆนะครับผมดูลีลาดูลีลาครับโอ้โห โหดเกิน จัดไปอีกหนึ่งลูกครับโอ้โห แกโหดจริงนะครับดูครับนี่ก็ซ้อมชิวๆชิวๆโอ้โห เอาเรื่อง โอ้ดูครับกลับมาวิ่งอีกรอบครับ โอ้โหดูครับ ช่วง 11โมง55นี่ก็เริ่มชิลนะครับผมหาของกินอะไรแบบนี้นะครับผมดูใส่รองเท้าแตะนะครับผมและนี่คือกิจวัตรยามเช้าทั้งหมดของ Diego Maradona ก่อนเริ่มในศึกฟุตบอลโลกในปี 1994 นะเป็นไงสุดจัดซึ่งถ้าเพื่อนๆเป็นหนึ่งคนที่คิดว่าคลิปนี้มันเจ๋งมากๆและหาดูได้ยากอย่าลืมกดใจแล้วก็กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะจ๊ะ